นี่เราคุยกับน้องไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมเลือกแบบขำๆเล่นๆนะเนี่ยไม่นึกว่านี่มีนาจะคุยกับตี้ถิงรู้เรื่องจริง แล้วมีนาดัน <laughs> ไม่อยากจะเชื่ออันนี้จังมีนาดันคุยรู้เรื่องจริง ผมเห็นหลายคนบ่นเรื่องตัวหนังสือของ Star Rail มันเล็กอ่ะเขาอยากให้ปรับกันอ่ะ อันนี้ในมุมมองคนดูตัวหนังสือมันเล็กจริงป่ะครับ yanqing ถามจริงเหอะถ้าเกิดว่า เราวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราเจอคนที่แบบแฟชั่นจัดเต็มขนาดเนี้ย หนูกล้าเรียกเขาว่าชาวบ้านเหรอลูกไม่แปลกนะที่ jingliu จะคุ้นๆกับเพลงดาบเพราะว่าท่านนายพลจิงหยวนเป็นคนฝึกให้เนาะแล้วก็ jingliu ฝึกจิงหยวนอีกทีนึง หลานศิษย์บ่ครับใช่ไหม หลานศิษย์ก็เป็นศิษย์ของศิษย์ก็เป็นหลานศิษย์ เจ๊แกให้เกียรติเราบุกก่อนนะ ถ้า jingliu แบบ ระ <laughs> หว่างที่ yanqing ซัดอยู่และ jingliu หนีไปนี่ฮาเลยนะอ้าว jingliu หาย ว้าว นำเรา19เสมอเหมือนเจ๊แกเล่นกับเด็กอะตอนเนี้ย jingliu บอกไม่ได้สนุกแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าแกล้งเด็กแล้วมันสนุกสินะหรือมองอีกในหนึ่งก็คือไม่ได้แกล้งเด็กมานานแล้ว เป็นอันติที่ไม่ได้เห็นนานจริง <laughs> ไม่ชินเลยว่ะ เหมือน yanqing เป็นตัวละครใหม่อะตอนนี้ฝีมือดาบเมื่อกี้อะไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะ ผมแพ้แล้วยังดวลก็ไม่เสร็จเลยจะไม่ทันลงดาบครั้งสุดท้ายคู่ต่อสู้ก็สละเวทีซะแล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นไงเสียงภาคเข้าไหม การชักดาบออกมาจากฝักอย่างไร้ประโยชน์เนี่ย ถือเป็นการดูหมิ่นเจตจำนงของคันสอนลิขิตนะได้นำมาซึ่งความโชคร้าย yanqing ส่วนหนึ่งน่าสงสารมากเพราะบทด้วยครับไปเจอแต่ละตัวในเรื่องโหดๆทั้งนั้น จริงครับอันนี้เป็นส่วนจริงนะคือน้องไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับแต่ว่าแต่ละคนที่น้องเจอมันไม่ใช่แบบระดับธรรมดาสามัญนะคืออย่าง บท dialogue ซูฉางอะคือเราจะได้เห็นสเกลพลังจริงๆของ yanqing ก็ตอนซูฉางที่สู้กับ yanqing อะครับที่ต้าน ตอนกิจกรรมอันเนี้ยกิจกรรมผีอะ เฮ้ย ทั้งที่ตอบว่าไม่แต่ก้าวขาเข้าไปข้างหน้าอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันไม่เข้าไปหานายฉันก็อัดนายไม่ได้นะสิ อุ้ย cutscene ว่ะ ซื้อเบเตโอทีละซังเอาไม่ใช่ ไหวเปล่า เฮ้ยทำได้ดีนะ โอ้นี่โดนกระบวนท่า19เข้าไปก็หมดแรงแล้วเหรอ แต่เอาจริงๆนะเซินโจผมว่าโคตรวุ่นวายเลยนะตอนวิกฤตสเตลลารอนอะ เนี่ยคือแบบ ใครอะไรก็ไม่รู้ลิงตุงนางแบบหลัวชาเข้ามา jingliu เข้ามา blade นักล่าสเตลลารอนคือแบบวุ่นวายมากอะไหนจะมี ADSM นั่นอีก พวกเราเจอของที่ yanqing ทิ้งเอาไว้แล้วก็จะเอามามอบให้ จิงหยวนทั้งนั้นที่ yanqing ยืนอยู่ตรงนี้นะ yanqing ยังปลอดภัยดีไหม ทุกคนเห็น yanqing เหมือนผมปะ อันนี้คือจอผมบั๊ก เกมผมบั๊กหรืออะไรอะ คือไม่ NPC ทุกคนไม่มีใครเห็น yanqing เลยเหรอ Look at that น้องยืนอยู่ตรงนั้น โอเคบททดสอบแห่งโคมดาบน้ำแข็งจบลงแล้ว